นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีติดตามผลการปฏิบัติงานมอบหมายงานพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งประกอบด้วยนายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายสันทนาบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีและผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมการประชุมเพื่อมอบหมายงานติดตามผลการปฏิบัติงานและพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเชิงรุกให้มีความสะดวกรวดเร็วทันต่อความต้องการและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กล่าวถึงการติดตามโครงการก่อสร้างต่างๆโดยให้สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ผู้รับเหมาได้ดำเนินการก่อสร้างเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตรงตามแบบแปลนที่กำหนดรวมทั้งการตรวจสอบขั้นตอนการก่อสร้างเช่นโครงการก่อสร้างปรับปรุงฟุตบาททางเท้าพร้อมวางท่อระบายน้ำถนนกาญจนาคมโครงการก่อสร้างปรับปรุงถนนท่อระบายน้ำบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งได้มีความคืบหน้าไปมากและนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสถานบริการและสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการและหอพักในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรีว่ามีอยู่เท่าไหร่และให้ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่เข้าไปใช้บริการทั้งการตรวจสอบสถานบริการที่มีสภาพอาคารเสี่ยงต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้เข้าไปใช้บริการ งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานถึงการนำร่องติดตั้งสัญญาณไฟจราจรทางข้ามชนิดกดปุ่มหรือสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะที่ด้านหน้าโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการข้ามถนนของนักเรียนและประชาชนทั่วไป หากได้ผลดีทางเทศบาลเมืองลพบุรีจะนำไปติดตั้งให้ทุกโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีรวมทั้งทางแยกต่างๆโดยเฉพาะบริเวณทางข้ามหน้าโรงเรียนโรงพยาบาลเป็นต้น และติดตามการติดตั้งระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ในชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมกันนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่มีเด็กเล็กเรียนอยู่เฝ้าระวังโรคโควิด -19 และโรคมือเท้าปากโดยสั่งการให้ทุกโรงเรียนตั้งจุดคัดกรองนักเรียนในมาตรการป้องกันโรคมือเท้าปาก โดยทางโรงเรียนจะทำควบคู่ไปกับมาตรการป้องกันโควิด -19 ตั้งแต่ก่อนเข้าโรงเรียนมีการใช้เจลแอลกอฮอล์และตรวจวัดอุณหภูมิและจะมีการตรวจมือเท้าปากโดยเฉพาะเด็กเล็กโดยให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีคณะครูบุคลากรทางการศึกษาจะร่วมกันตรวจมือตรวจเท้าและตรวจปากของนักเรียนทุกคนหากสงสัยหรือพบอาการเสี่ยงจะให้ผู้ปกครองรับกลับบ้านทันที กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดจัดโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าในวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ณ โดมอเนกประสงค์ด้านหลังสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีและโครงการขุดลอกคูคลองท่อระบายน้ำและกำจัดผักตบชวาในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยจะดำเนินการในวันที่ 17 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณคลองสายบัว อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีได้ผ่านการประเมินศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เพื่อคัดเลือกเป็น1อำเภอ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารจัดการที่ดีโดยจะเข้ารับรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีในการประชุมผู้บริหารและปลัดองค์กรปกครองท้องถิ่นค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ